สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชิลลี่จะมาอัปเดตนะคะ เรื่องการเข้าประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย แต่ก็ไม่มากนะคะ นิดเดียวเองนะคะ ก็คุณต้องมี ticket นะคะ ที่คุณจะต้องกลับไทยนะคะ ตั๋วเครื่องบินที่คุณกลับไทยวันเวลาระบุไว้เรียบร้อยแล้วว่าคุณจะกลับถึงไทยวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร flight บินอะไรนะคะ อันดับที่สองที่คุณต้องมีคือพาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ตที่คุณต้องมีเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่มีพาสปอร์ตเนี่ย คุณบินไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เตรียมตัว มีพาสปอร์ตเลย เก็บไว้เลยเอกสารพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็มี ticket แล้วใช่ไหม อันดับต่อไปค่ะก็คือใบ State Quarantine นั่นเอง ใบที่เราจองโรงแรม asq อะค่ะ ตอนนี้นะคะเขาอัปเดตจาก สิบหก วัน สิบห้า คืนนะคะ เป็น สิบเอ็ด วัน สิบ คืนนะคะสำหรับผู้ที่ เดินทางเข้ามาประเทศไทย แต่ไม่ได้ที่ผู้ที่มาจากประเทศ South Africa หรือแอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้นะคะ อันนั้นเป็น สิบหก วัน สิบห้า คืน ถ้าใครมาจากแอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้นะคะ South Africa เนี่ยกรุณาเอ่อ State Quarantine สิบเอ็ด วัน สิบ สิบหก วัน สิบห้า คืนอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดมาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในใน list นะคะ ก็จะเป็นเอ่อสิบ วันเอ้ยสิบเอ็ด วัน สิบ คืนค่ะ ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตัวใดก็ตามนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ที่องค์การอนามัยโลกรับรองนะคะ ก็ยังคงเป็น สิบเอ็ด วัน สิบ คืนค่ะ ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์นะคะ หรือซีโนฟาร์มหรืออะไรเนี่ยค่ะที่ที่ไทยรับรองเอาไว้นะคะ แล้วก็องค์การอนามัยโลกรับรองเนี่ย แล้วก็มีเอกสารของไทยอยู่นะคะ ว่ารับรองวัคซีนตัวนี้นะคะ ก็จะได้การนะคะ State Quarantine แค่ แปด วัน เจ็ด คืนเท่านั้นค่ะ แปด วัน เจ็ด คืน ไม่นับวันแรกนะคะที่คุณมาถึงเหมือนเดิมค่ะ ต่อให้คุณมาถึงตีสี่เขาก็ไม่นับวันนั้นค่ะ เพราะว่าต่างประเทศเขาอาจจะนับ แต่ว่าไทยไม่นับวันแรกที่คุณมาถึง ไม่ว่าคุณจะมาถึงตีสี่ตีห้าตอนเช้าเขาก็ไม่นับวันแรกที่คุณมาถึงนะคะ เขานับ อีกวันเป็นวันที่หนึ่งจำไว้ให้ดีนะคะ ที่คุณจะต้องพักโรงแรมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูในใบโรงแรมเนี่ยเขาจะออกมาแล้วเขามีการอัปเดต ส่วนราคาก็ลดไม่มากนะคะ ลดไม่นิดเดียวเองนะคะ ถ้าคุณดูราคาเนี่ยลดประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประมาณนั้นนะคะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะลดราคาอยู่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่เยอะไม่เยอะจากของเก่าที่เราจ่ายไปนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Fit to Fly Fit to Fly เราไม่ใช้แล้วนะคะ ในทุกๆประเทศเราไม่ใช้ Fit to Fly แล้วนะคะ ที่ใบที่กับเช็คเกี่ยวกับร่างกายว่ามีการไอการจามมีไข้หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ต้องเช็คไม่ต้องไปหาคุณหมอให้เสียตังค์แล้วนะคะ ตัว Fit to Fly ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของวัคซีนเหมือนเดิม วัคซีนที่คุณ ที่คุณฉีดนะคะ คุณจะต้องฉีดวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองเนี่ยมาแล้ว สิบสี่ วันนะคะ คุณถึงมีสิทธิ์ที่จะ state quarantine สิบเอ็ด วัน สิบ คืนได้ ไม่ใช่ว่าเออคุณฉีดเมื่อสองวันที่แล้ว แล้วคุณจะได้การ state quarantine เอ่อ สิบเอ็ด วัน สิบ คืนนะคะ ไม่ได้นะคะ คุณต้องฉีดมาแล้วเข็มที่สอง หลังจากเข็มที่สอง สิบสี่ วันแล้วเท่านั้น แล้วก็มีใบรับรองนะคะ มาให้เรียบร้อย เวลาคุณดาวน์โหลดเอกสารเนี่ย ในเว็บไซต์ของ เอ็ม เอฟ จี ของเอ่อสถานทูตไทยเนี่ยนะคะ หรือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย คุณก็ต้องดาวน์โหลดเอกสารหนึ่งสำเนาพาสปอร์ตนะคะ ที่ถ่ายหน้าของคุณเนี่ยหนึ่งใบนะคะ สแกนไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวเอ่อสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็จะเป็นตัวตัวใบ ticket ที่ coe นะคะ ที่คุณจะโรงแรมที่คุณจะพักเพื่อทำการ state quarantine อีกอันหนึ่งค่ะ เป็นใบที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ที่คุณเนี่ยได้ฉีดวัคซีนมาแล้ว สิบสี่ วัน มันจะต้องมีใบรับรองมาให้คุณ ถ้าไม่มีใบรับรองโดน สิบเอ็ด วัน สิบ คืนค่ะ ส่วนใครที่มาจาก South Africa coming up นะคะ ก็อัปเดตให้ฟังแค่นี้ค่ะ แล้วก็ Fit to Fly ไม่ต้องแล้ว ส่วนตัวตรวจโควิด by swab เนี่ยยังต้องใช้อยู่นะคะ swab เนี่ยก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตอนหลังผลออก อย่างเช่นผลออกวันเนี้ยนะคะ วันนี้วันออกผล จนถึงวันที่คุณบินเนี่ยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่วันที่คุณไปทำวัคซีนนะไอ้ทำการ swab นะคะ วันที่คุณได้ผล จนถึงวันที่คุณจะบิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อย่างเช่นว่าคุณตรวจ swab จมูกเนี่ยผลออกวันที่ ห้า คุณสามารถบินวันที่ เจ็ด เช้าถึงวันที่ เจ็ด เย็นได้นะคะ แต่ต้องดูเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็บอกคุณแบบนี้นะคะ ก็ยังคงอัปเดตแล้วให้ฟังนะคะว่า Chilile Lemon จะกำจะกำกำลังจะกลับไทยแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ ก็ได้กลับไทยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะกลับไทยแล้วก็สุขภาพดีแล้วหวังว่าประเทศเราเรานะคะ ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันวัคซีนเนี่ยเป็นแค่การป้องกันไม่ให้เราโคม่านะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดนะคะ ถ้าเกิดตัวไวรัสมันพัฒนาขึ้น เราก็มีสิทธิ์ติดได้เหมือนเดิม ยังไงก็ขอทุกคนกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ